สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราจะพามาส่องคอมเมนต์คลิปของ PHARITA เป็นโฟกัสหรือว่า fancam นั่นเองจาก Really Like You ใน M Countdown ที่เพิ่งขึ้นโปรโมทกันไป PHARITA เนี่ยได้รับคำชื่นชมมากมายเลยจริงๆ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรื่องความสวยคนชมกันตลอดชมกันเสมอจนเจ้าตัวเองเนี่ยน้องต้องบอกว่าชมเรื่องหนูร้องเพลง ชมเรื่องหนูเต้นด้วยนะ เรื่องความสวยเนี่ยอันนี้หนูรู้แล้ว โอ้โหก็น่ารักไปอีกแบบ แต่ถ้าคนสวยเขารู้ตัวว่าตัวเองสวยมากขนาดไหน และใน Really Like You ที่เป็น Special Stage fancam ของ PHARITA นั้นในตอนนี้เนี่ยก็ยอดวิวถล่มทลายมากเลยนะครับ M Countdown เขาก็มาลงคลิป fancam ของ PHARITA เนี่ยให้พวกเราเข้าไปดูกัน ตอนนี้ก็มีลงใหม่มาด้วยอีกหนึ่งคลิปก็อย่าลืมตามไปดูกันนะครับ มีคลิปแบบเป็น fancam เต็มๆด้วย แล้วก็เป็นคลิปที่เป็นแนวตั้งก็สามารถตามไปดูกันได้ ทุกคลิปของ PHARITA แล้วก็ทุกคลิปของ BABYMONSTER เลย ล่าสุดนี้ยอดวิวเนี่ยทะลุ 4.4 หมื่นไปแล้วนะครับ หลังจากที่ทางรายการเนี่ยได้อัปโหลดลงไว้ คอมเมนต์มากันเพียบ ชื่นชม PHARITA กันใหญ่เลย แฟนเก่าเนี่ยโดน PHARITA ตกไปเยอะมาก จากที่ฐานแฟนที่เก่าเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากอีกหนึ่งคน แต่ในตอนนี้เนี่ยเพิ่มจำนวนขึ้นมากมาย มีบอกว่า PHARITA ทำไมถึงสวยจัง ทำไมเธอน่ารักมาก ทำไมเธอถึงมีเสน่ห์ขนาดนี้ ทำไมเธอถึงดูสง่างามสุดๆ ดูงดงามมากบนเวที ทำไมถึงมีเสน่ห์ที่น่าดึงดูดใจ มีบางช่วงที่ดูลึกลับน่าค้นหา และก็ดูสง่างามไปในตัว เธออ่อนช้อย เธออ่อนน้อม และเธอก็พริ้วไหวบนเวที มีแต่คำว่าสง่างามเหลือเกิน อันนี้คืออวยยศกันเต็มที่มาก คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่า PHARITA ดูสง่างามไม่ใช่เพียงแค่ใบหน้า แต่รวมไปถึงจังหวะในการเต้นของเธอดูสง่างามไปเหมือนกัน มีบอกว่าชุดนักเรียนเข้ากับน้องแพรมาก ชุดนักเรียนนี้รู้สึกว่า PHARITA ใส่ออกมาแล้วช่างดูสง่า เขาบอกว่าน้องแพรสง่าสง่ากันหลายคนแล้วนะ feel เจ้าหญิงเลยคำว่าสง่างามเนี่ยมันจะมีมากกว่าแค่สวย คือทุกอย่างมันต้องเพียบพร้อมด้วย ไม่ว่าจะเป็นชุดหน้าหรือว่าหุ่นนั่นเองนะครับ PHARITA สง่างามคำนี้ไม่เกินจริง เพราะว่าคนเก่าชมกันเยอะมาก มีด้วยบอกว่าผมยาวสีแบบนี้เนี่ยเหมาะกับ PHARITA จัง อยากให้ PHARITA ทำผมสีแบบนี้ไปนานๆ ไม่ต้องเป็นสีอื่นเลยก็ได้ ชอบที่เธอนั้นมีผมสีบลอนด์สว่าง หรือว่าน้ำตาลสว่างประมาณนี้ PHARITA คือ main visual ของฉัน queen visual แห่ง BABYMONSTER มีบอกว่าใครเนี่ยที่ชอบ PHARITA บ้าง ฉันเนี่ยหลงรัก PHARITA ที่สุดเลย โอ้โห น้องแพรเสียงดีจังเลย ทั้งเต้นไปด้วยร้องไปด้วย แต่เธอไม่มีอาการเหนื่อยหอบ ที่สำคัญรอยยิ้มของเธอนั้นหวานฉ่ำเลยนะครับ เหมือนกวางเขาบอกว่าตา PHARITA เหมือนกวางมากๆ โอ้โห คอมเมนต์เยอะสุด คนเก่าก็รัก คนจีนก็มา มีแฟนอินเตอร์เพียบแฟนไทยก็ไปคอมเมนต์ด้วย นี่แหละคือหลากหลายความคิดเห็นที่มีต่อ PHARITA เรื่องความสวยชมกันฉ่ำอยู่แล้ว เรื่องความสง่าอันนี้ก็ไม่มีใครปฏิเสธนะครับ เรื่องความสามารถเขาก็อวยกันเต็มที่ แต่ที่อวยๆเนี่ยก็ความจริงทั้งนั้นด้วย ใครที่อยากเห็นคอมเมนต์มากมายเพิ่มเติมก็เข้าไปดูเข้าไปส่องกันได้ที่แฟนแคมของน้องแพรนะครับ ตอนนี้เนี่ยมี 2 คลิปแล้ว คลิปเก่าที่ลงไว้ก่อนหน้านั้น 40,000 กว่าวิว คลิปใหม่ที่เพิ่งลงไปเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ประมาณ 1.1 หมื่นวิวแล้วนะครับ ก็สามารถตามไปดูเพิ่มเติมกันได้ น้องแพร PHARITA จาก BABYMONSTER ใครเนี่ยที่คิดเห็นตรงกันกับหลากหลายคอมเมนต์ที่เราหยิบยกมาเป็นตัวอย่างเป็น sample เนี่ยก็คอมเมนต์มากันได้เลยว่าเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยนะครับ และกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะทุกคน สวัสดีครับ